สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายพี่น้อง ทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจบองดำ Indy ด้วยแล้วกันครับผม พอดีมา ถ่ายงานรถแห่ สิบสอง ล้อคันใหม่ของเสี่ยสันนะครับภูสิทธิ์มิวสิกออนทัวร์ นะครับผม ก็เลยได้เจอเจ้าของเครื่องเสียงที่มาลงในงานกฐิน งานนี้ด้วยครับผมนะฮะ ก็เลยได้พูดคุยกันแล้วก็อ่ะไหนๆก็มาแล้ว รีวิวสักหน่อยแล้วกันครับผมอีกหนึ่งเจ้าครับเออ สุดยอดเลย ดูกันวางครับ แนบสนิทชิดพื้นแบบนี้นะสะเทือนแน่นอนครับพี่น้องครับผม สิบสองคูณเท่าไหร่นี่สิบสองคูณแปดบ่ อ๋อเป็นอีกหนึ่งเจ้าครับที่ผมจะพาทุกท่านมารู้จักนะครับ โอ้ตู้เสียงกลางใหม่เอี่ยมอ่องเลยนั่นนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยรู้จักกับเจ้าของเครื่องเขาดีกว่านะครับโอ้มอนิเตอร์ยังแจ่มเลยเนี่ย Audio Jockey ด้วยนะมอนิเตอร์นะครับ มาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
อันนี้ช่องไหนครับนี่
ช่องอบสนวนรถดำซิ่งครับ
อบสนวนรถดำซิ่ง
ครับผม
ทำเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
เกี่ยวกับรถดำด้วยแล้วก็วิธี
รถแห่ด้วย
ครับผม
อ๋ออ่ะโอเค
ทำหลายช่องอยู่ครับผม
ไอ้ในในมีมีตัวนั้นไหมไอเปิดช่องให้เขาดูหน่อยได้ไหม
โทรศัพท์ไม่ว่างครับตอนนี้ถ่ายอยู่
เผื่อมี อ๋อโทรศัพท์ไม่ว่าง
เปิดนี่ก็ได้
นะเปิดเปิดในนี้อ่ะดูดูช่องอาจารย์เขาหน่อย อ่ะไหนๆมาแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งช่องแล้วกันครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม
นี่คือการถ่ายทำเบื้องหลังของบองดำครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่องของแกนะครับเดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมก็จะได้ไปกดติดตามกดอะไรให้นะฮะ มีช่องอะไรนะ
นี่ครับ
อบสนวน ดัมซิ่ง
รถดำ
นี่ครับช่องนี้นะครับพี่น้องครับผมฝากอีกหนึ่งช่องแล้วกันครับ ถ้าใครชื่นชอบรถดัมนะครับนะหรือไม่ก็รถแห่นะครับอาจารย์แกก็ถ่ายอยู่อ่ะสนับสนุน support กันไปครับพี่น้องครับผมนะครับ
ครับผมสนับสนุนกันครับ
อ่ะ มาเรามาคุยในด้านของเครื่องเสียงอาจารย์แนะนำตัวเลย
ครับผม สวัสดีครับผมรักครับ ในนาม เอส เอส Sound ครับผม
เอส เอส Sound
ครับผม
อยู่ที่ไหนสำนักงานบ้านเกิด
อยู่บ้านสนวนตำบลตะกูครับอำเภอขวาวศรีนครินทร์สุรินทร์ครับ
เอาละ ห่างจากเตลไหม
ห่างจากเตนห้าหกกิโลครับ
ที่มาลงนี่คือประมาณ ห้าถึงหก กิโล
ครับผม
อ๋อได้มาลงประจำไหมบ้านนี้
โอ้ยประจำทุกปีครับ
แสดงว่าเป็นถิ่นเป็นถิ่นของตัวเองเลยนะ
<laughs> ปีใหม่ <laughs> ถิ่นเลยครับ
เอาแล้วละแวกนี้เขาไม่มีเครื่องเสียงบ่
อ๋อเขามีอยู่พอดีน้องน้องน้องที่บ้านมาได้เมียอยู่นี่ก็เลยว่าลูกน้องนั่นแหละ
อ่า อ่า
ก็เลยว่าได้มาลงนี่บ่อยๆ
อ๋อ
เขาติดต่อไป
อ่ะ แสดงว่ามีนายหน้า มาทำมาหากินอยู่นี่
<laughs> ครับ
<laughs> เอาเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับผมทีมงานมาได้แฟนอยู่นี่ก็เลยได้อ่าแนะนำกันไปเนาะ
ครับผม ครับ
ก็เลยได้มาลงอยู่นี่เอาอาจารย์อุปกรณ์ของอาจารย์มีอะไรบ้างอะ
ครับผม ก็
มาเริ่มจากตัวนี้เลย
เริ่มจากมิกเลย
อ่ามิกครับผม
ซาวคราฟครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้
ยู ไอ พอดีเห็นเขาใช้ก็เลยใช้กันก็เลยอยากอยากใช้
ส่วนมากบ้านเราเนี่ยละแวกบุรีรัมย์สุรินทร์เนี่ยส่วนมากจะเป็นของ Behringer มากกว่านะ เอ็กซ์แอร์ พวกตระกูล
อืม
เอ็กซ์ แอร์ มากกว่า แต่ถ้าเป็น Soundcraft ก็จะมีบ้าง แต่ว่าผมไปเห็นส่วนมากจะอยู่ทางชัยภูมิเขาจะใช้เยอะ
ครับ
อ่า แต่ก็นี่อ่ะ อันนี้ก็อีกหนึ่งเจ้าที่ใช้นะครับ Soundcraft ครับ แต่ถ้าเป็นอนาล็อกสมัยแต่ก่อนผมรู้บ้านเราใช้เยอะนะ
ใช่ใช่
Soundcraft อ่ะ ถ้าเป็นอนาล็อกสมัยแต่ก่อนนะ
ใช่
แต่พอมาเป็นดิจิตอลรู้สึกว่าเขาจะ drop ไปนะครับ แต่ว่าอ่ะก็มีคนใช้ครับ มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับ มันสะดวกสบายเพราะหนึ่งเนี่ยมันมี ยู เอส บี อะไรให้ให้เราเลือกเพลงใน iPad ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
จริงไหม อ่ามันเลือกสะดวกสบายเนาะเปิดเพลงอ่ะมาที่
ครับ
cross ครับผม
เอสซีครับ
เป็น เอส ลี่ อันนี้ใช้มานานยังเอสลี่
ใช้มานานแล้วของโบ๊ทครับตั้งแต่รุ่นแรกเลย
อ่ะนะตั้งแต่คุณรุ่นแรกเลยใช่ไหม
ตั้งแต่โบ๊ทยังไม่มีของตัวเองโบ๊ทเขาขายตัวนี้ไง
อ๋อก็
โบ๊ทมหาสารคามมันแหละ
ก็คือ Bose Audio Technica ขายตัวนี้ก่อน
ใช่ใช่
ยังไม่ไม่ตีเป็นแบรนด์ของตัวเอง
ใช่ใช่ครับ
ก็ใช้ตัวนี้
ให้โบ๊ทมาจูนให้ตั้งแต่โอ้หกเจ็ดปีแล้วมั้ง
ให้ โอ้ให้อาจารย์โบ๊ทมาจูนให้น่ะนะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้ตั้งแต่หกเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
สุดยอดเลย ไมค์ก็จะเป็นของ Microtech ครับ
ไมโครเทคครับ
สัญญาณดีไหมครับอาจารย์ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูนะตองห้าบ่ตองห้าเอส
ดีอยู่ สองห้า ครับ
ราคาเท่าไหร่ ซื้อมา
สามพันกว่าหรือเปล่าผมจำไม่ได้
สามพันกว่า
ซื้อมานานแล้ว
อ่ะมีปัญหาเรื่องสัญญาณไหม
ไม่มีนะพอซื้อมาสองตัวเลย
สองตัวนะ
อืมมันมีสองตัว
เออนี่ อ่าอาจารย์เขามีสองตัวนะครับ Wi-Fi ก็จะเป็นของ ที พี Link ตัวนี้นะฮะ
ครับ
อืมมา Power ตัวไหนครับอะไร
Power ตัวนี้ เอส อี พี เอ็ม ห้า ขับมอนิเตอร์ครับอันนี้จะเป็นขับมอนิเตอร์
ตัวนี้นะครับผมขับมอนิเตอร์
ใช่
สองใบ
สองใบครับ
สองใบงานนี้นะ
ใช้ใช้ channel เดียว
channel เดียวนะ
ใช่
อ่าอ่ะมาต่อไป
แล้วก็อันนี้ก็ขับเบสครับโหลด
ขับเบส
โหลดที่สี่โอห์ม
สี่โอห์ม
ช่องละสองดอกครับ
ช่องละสองดอกนะครับผม เอ็น ที เอส เอ็มไอ
ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะมาตัวถัดไป
ไปก็ เอส ดี ไอ ที หกห้าศูนย์ครับ Q
ตัวนี้ขับอะไรครับผม
ครับตัวนี้ขับแหลม
แหลมนะ
แหลมครับ
อ่าเสียงแหลมครับผม channel ละกี่กี่ตัว
channel ละสองตัวพอดีมันเหลือก็เลย
channel ละสองดอกนะ อืม channel ละสองดอกครับผมมาตัวถัดไป
ครับ ตัวนี้ก็ขับเบสครับ
ตัวนี้ขับเบสนะครับผม
ใช่
อ่า
ตัวนี้ก็ขับกลาง
ขับกลาง
channel ละสองครับ
channel ละสองเหมือนกันครับผม
ครับ ตัวนี้ก็ขับเบส
ขับเบสครับผมอ่าเดี๋ยวนะเบสกี่ตัวนะ
เบสสิบสองตัวก็สองสองหมดเลย
อ๋อก็คือแท่นละแท่นละ
อันนี้ก็ ท่านละสองใบ
แท่นละสองใบเอ้ย channel ละสองใบ
ไอ้ channel ละสองใบ
ก็คือสี่แปดสิบสองอ่าโอ้สี่โอห์ม
สี่โอห์มครับสี่โอห์มหมดเลยทั้งแหลมทั้งทั้งแหลมทั้งกลางสี่โอห์มหมดเลยครับ
เนื้อเนื้อเน้นๆเลย อ่ะฮะไปไปที่ตู้ลำโพงครับอาจารย์
ครับ
นี่ครับ รับงานราคาเท่าไหร่เนี่ยชุดนี้ เริ่มต้น
รับงานเริ่มต้น สามพัน ครับ
สามพัน
ครับ
เสร็จงานหรือว่าต่อคืน
ต่อคืนครับ
ต่อคืนหรือว่าสองคืนก็หกพัน
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า ก็คือราคาก็ไม่แรงนะอาจารย์
ไม่แรงครับ
รับได้เลยนะ
ไม่ถ้าคืนถ้าคืนเดียวผมจะเอา
มันอยู่มันอยู่ที่พื้นที่ตรงนี้หรือเปล่า
สี่พัน ถ้าสองคืนก็ หกพัน
อ๋อ ถ้าคืนเดียวก็สี่พัน
ใช่ครับ
ชุดนี้เลยนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าสองคืนก็หกพัน
ครับ
ลดไปประมาณ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งนะ อ่ะ โอเค มา เริ่มจากตู้เบส
ตู้เบสครับ แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวของใคร ค่ายไหน
บี สอง ทำเองครับ
อ๋อ ทำเอง
ใช่ครับ
ดอกลำโพง
ดอกลำโพง Audio Device แปดร้อย วัตต์ครับ
Audio Device แปดร้อย วัตต์ครับพี่น้องครับผม
ใช่
อาจารย์หมดยังนี่ทั้งหมดนี้ หมด หมดที่บ้านหมดยัง
หมดแล้วครับ
มีทั้งหมดสิบสองใบนะ
ใช่ แต่มีเพื่อนทำด้วยกันอยู่ เพื่อนมีอีก สิบสอง ใบ มี ยี่สิบสี่ ใบ
โอ้ ถ้าชุดใหญ่ก็ยี่สิบสี่เลย
ใช่ใช่
เออว่ะ แล้วเครื่องปรุง power เหมือนกันไหม หรือคนละคนละชุด
เครื่องปรุง power จะเป็นของ เอ เจ ครับ
ของเพื่อนนะนะ
ใช่
อ่า มาเสียงกลาง
เสียงกลางตัวนี้สั่งมาใหม่เพิ่งออกงานแรก
ตัวนี้ออกงานแรกเลยนะ
ใช่สั่ง
สั่งมาจากค่ายไหน
สั่งอุปกรณ์มาให้พี่ไฟนอล
อ๋อ
ตัดให้ ทำให้
อาจารย์ไฟนอล
เออ ไฟนอล
ไฟนอลออดิโอซิสเต็ม
ใช่ครับ
อยู่บ้านอะไรนะ
นาท่ม
นาทมใช่ไหม
อืม ตรงนี้แหละ
ตำบลตำบล
ตำบลแตนตำบลนี้แหละ
ตำบลแตนนี่แหละ อ่ะ
ใช่ครับ
ฝากไว้อีกหนึ่งค่ายหนึ่งแบรนด์ครับ เอาไฟนอลออดิโอซิสเต็มนะครับผม อยู่บ้านนาทม ตำบลแตล อำเภอศรีขอ
ครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
ครับ
คนนี้งานเนี้ยบนะ
เนียบ
งานสวยด้วย
ซี เอ็น ซี ครับ
เอออ่ะ เสียงกลาง ดอกลำโพง
ดอกลำโพงของอะไร จำไม่ได้ยี่ห้อใหม่
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ลืม ลืมยี่ห้อดอกลำโพงของตัวเองครับผมนะฮะ แต่งานสวยจริงครับผมนะ เสียงกลาง สั่งแต่อุปกรณ์มาแต่ให้อาจารย์ Final Audio System เป็นคน อ่า ขึ้นงานให้นะครับ สวยครับ มา ข้อมูลมายัง
นี่ครับ ดอกลำโพง
อ่า แอล อาร์ บอกของอะไรเนี่ย เดี๋ยวขยายดูสิ คันไออะไรเนี่ย ซีวัน
ซีคอนซีคอน
บ่ C ซีคอนไอซีคอนบ่
ครับ
อ่ะ ไปได้แบรนด์นี้มาจากไหน
ยี่ห้อใหม่เห็นไอ เอ ไอ เขาขายเห็นขายดีก็เลยเอามาลองใช้ดู
อ๋ออ่ะเราสายทดลองเอา
<laughs> ไม่
อ่ะ
ตอนแรกซื้อมาแหลม แหลมดอกหนึ่งแล้วก็กลางดอกหนึ่งพอดีโอ้เสียงมันได้อยู่ก็เลยเสียงมันใสอยู่ก็เลย
เอาจัดเลย
จัดเลยมาแปดดอกเลยครบเซต
อ๋อแสดงว่าเราซื้อมาทดลองก่อน
ใช่ ซื้อมาลองก่อนเดี๋ยวไม่ผ่าน
เออ เออ แสดงว่าแสดงว่าก็ทั้งกลางทั้งแหลมก็คือเป็นของมันเลย
<laughs> แหลมเป็นของ เอ็น ที เอส
อ๋อแหลม
ห้าหนึ่งศูนย์ ครับ
แหลม เอ็น ที เอส ห้าหนึ่งศูนย์
ครับ
แต่เสียงกลางคือดอกเสียงกลางเป็นเป็นดอกเมื่อกี้
ใช่ใช่ปากไลเล่ของอาจารย์ไฟนอลนั่นแหละ
อ่า อ่ะอ๋อปากลายเร่ด้วย
ใช่ครับ ปากไลเล่
เอ อ แสดงว่าไฟนอลจัดให้เต็มรูปแบบเลยนะนี่ สวยครับ ใบเท่าไหร่นี่ ให้อาจารย์ไฟนอลทำให้นี่
จานไฟนอลให้เขาตีให้เขาทำสีให้เขาประกอบให้ แกคิดใบละพันกว่าบาทครับ
อ๋อ ก็คือเราซื้ออุปกรณ์ทุกอย่างให้แก
ใช่ ซื้อชุดแขวนซื้อตะแกรงซื้ออะไรมาให้แกหมด
อ่า แต่แกคิดค่าทำ
แกคิดค่าตัดค่าประกอบให้แค่นั้น
อืม แต่ว่าถ้าอยากได้ อ่า เป็นใบเลยก็ต้องถามแกโดยตรงเนาะ
ถ้าได้เป็นใบแกน่าจะขายอยู่ประมาณสองพัน สองพันหกหรือสองพันแปดนั่นแหละประมาณนี้นะครับ
อ่ะ ประมาณ อ่ะตี
ใช่
ตีง่ายๆคือไม่เกินสามพัน
ใช่ใช่ครับ
สำหรับตู้เสียงกลางชุด ชุดนี้นะครับผม ก็ลองปรึกษาแล้วคุยกับอาจารย์ Final Audio System ดูแล้วกันครับ พิมพ์ภาษาไทยไปก็จะเจอเลยครับผมนะครับ ถูกไหม Facebook แกนะ
ใช่ใช่ใช่
Final Audio System นะครับ
ใช่ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดีกว่าครับ อาจารย์ขอเป็นเพลงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วกันมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นเอาอะไรดีเนาะหอบฝันมาหลังฮ้านก็ได้ครับ จะให้เปิดกันตรึมก็ทางภาคอื่นเขาฟังไม่ออก เกรงใจเขาด้วย เอาเป็นเพลงของน้อง
แต่แต่ผมน่าจะทำซาวน์ตรึมไว้น่าจะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องอุ๋งอิ๋งก่อนแล้วค่อยเป็นกันตรึมก็ได้ ต่ออีกเพลงหนึ่งครับ
ดูมอนิเตอร์ไหมจ๊ะ
อ่ะมอนิเตอร์ อ่ะมอนิเตอร์ก่อนก็ได้ มอนิเตอร์นี่มีกี่ใบมอนิเตอร์ทั้งหมด
มอนิเตอร์มีแปดใบครับ
เอาเล่นเล่นเวทีด้วยป่ะ
ผมมีเวทีด้วย มีเวทีด้วย แล้วก็เล่นรับสดด้วย
อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ก็คือ Audio Jockey
มี Audio Jockey อยู่สี่ใบ
Audio Jockey สี่ใบ
แล้วก็มีของไอตัวรถถังสี่ใบ
อ่ะ นี่ครับ พี่น้องครับผม มอนิเตอร์ที่แกใช้นะครับ โอ้ สวยงาม โต๊ะมาจากไหนนี่โต๊ะเนี่ย
โต๊ะมาจากอะไรนะ แสดงของดำเดนโนนของดำนะ
อ่า ตาฮิมุระบ่
ฮิมุระ
อ๋อฮิ
ของฮิมุระหมดเลย
นี่ โต๊ะนี่นะ
ใช่
โต๊ะฮิมุระอลูมิเนียมครับผมนะ
ฮิมุระอลูมิเนียมหมดเลย
หรือเจ้าของช่องลีทองกีครับพี่น้องนะครับ ตาเอ้ยนี่วันๆไม่ทำอะไรลีแต่ทองกี
<laughs>
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับผม ระบบเสียงของอาจารย์เขานะครับ
เอาเพลงอะไรดี
หอบฝันมาลังห้านครับผม พิมพ์เลย หอบฝันมาลังห้านเสร็จแล้วค่อยกันตึมก็ได้ครับสวยงามครับชุดนี้ครับพี่น้องครับผมนะครับ แจ่มเลย จัดแร็กเป็นเสร็จได้ดีมากนะครับ
ผมมีเวลาลงช่วงเทศกาลลงสองสองชุดจะมีชุดอนาล็อกอีกชุดหนึ่ง
อืม หายากนิดหนึ่งนะเพลงหาเจอไหม
ที่หา
แป๊บหนึ่งหาเพลงก่อนนะครับผม อ่ะนี่ครับยี่สิบห้าล้านวิวของน้องครับ ทำซาวไปด้วยลองเสียงไปด้วย มาฟังครับผม
มีคนโทร
<laughs> มีคน
เด็กตาดำๆก่อนวุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องเพียงหลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก
ขอบคุณมากๆครับผม
ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเก็บวุฒิมสามอย่างนั้นเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ่าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหัน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ยังดีใจบ่ยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้ เพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง เพิ่นดีใจ พองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสาม บ่คิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเชื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตักลุงป้า ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง ฮ้าน
อ่ะ
เอากันตรึมแบบไหนครับ
เอาไอ้นั่นก็ได้แสดงสดก็ได้ครับผม
แสดงสดเนาะ
อ่ะมาฟังอีสานตอนใต้กันบ้างครับผม หลังจากฟังน้องอุ๋งอิ๋งไปแล้วนะครับ
Preset นี้ของอาจารย์เขียวนะ มาจูนให้
ฮะ preset ของอาจารย์เขียวเหรอ
ใช่ใช่ อาจารย์เขียวก็ดัง
สวัสดีครับ សូមជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាផងបាទថ្ងៃនេះក៏មកដល់ហើយในช่วงนี้กับผลงานเพลงช้าๆก่อนก็แล้วกันนะ ថាបងដែលបងស្រឡាញ់ណានាងអើយនាងល្អមិនមានបានព្រៀបក្រមុំដែលបងស្រឡាញ់ណាយូនអើយនាងល្អមិនមានបានព្រៀបបបងដេញលីមនាងអើយនងលីមលៀបមណយនាងអេណាបបងដេញលីមយន្តអើយនងលីមលៀបមណយនាងអេណាប្រុងបងបានភៀងតែយំមកយន្តអើយដូចកូនចាណវ៉ាដូនតាអើយបងបានភៀងតែយំមកនាងអើយដូចកូនចាណវ៉ាដូនតាអើយនឹងធ្វើយ៉ាងណាវីសនាបងនឹងដល់ស្រីនឹងធ្វើ ว่าอย่างนาเนียงเอ้ยอ้อยเวียสนาบาง กาว่าเนียงสรอย
อ่ะหอมปากหอมคอครับนะครับ ฝากทีมงานเจ้าของหน่อยแล้วกัน
ทีมงาน เอส เอส Sound ครับ
เอส เอส Sound ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับอาจารย์
เดี๋ยวทางเฟซนะครับ
เอส เอส Sound นะครับ ภาษาไทยพิมพ์เลยครับนะฮะนี่ติดต่อได้ทางนี้ครับผม
รอยูทูบเลย ยูทูบ
แล้วก็
ครับ
เดี๋ยวจะ
แล้วก็เบอร์โทรมีไหม ลืม
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า ครับ เจ็ดหกสอง หนึ่งห้าสี่สี่ ครับ
ครับ วันนี้ก็ดีใจได้มาฟังทีมงาน เอส เอส Sound ครับ อยู่บ้านสนวน
ครับ สนวนครับ
ตำบลตะกู
ใช่ครับ
ขวาศรีนรินทร์
ใช่ใช่
แต่วันนี้ข้ามถิ่นมาแตลก็ไม่ไม่ห่างมากประมาณ
ครับ
ห้าถึงหก กิโลเนาะ
ใช่ครับ
ก็วันนี้ก็คือได้ดีใจได้มาเจอกันที่รถแห่ ก็เลยได้มารีวิวเครื่องเสียงชุดนี้ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ชาวเครื่องเสียงได้รับฟังครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แล้วกันครับ
มีช่องด้วยครับ
อ่ะ
ช่อง ทีเอส Sound ไง
อ่ามี YouTube ของตัวเองด้วยบ่ อ่ะ ฝากช่อง YouTube ด้วย อ่ะ
ไปเจอไว้ตลอดไม่ชอบเลยครับ อัปเดตตลอด
นาโอปนารู้ไงนะ
S S สาม
พิมพ์พิมพ์ว่าอะไรภาษาไทยหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเปล่า
อันนี้เขาทำลง
อ่าขยัน ขยันก็ดีครับผมทำ YouTube ต้องขยัน
ดูดูแลเยอะครับ
ดูหลายๆช่องบ่
ครับแอดมินก็เยอะ
แต่ก่อนผมก็ไม่ได้อยู่บ้านอยู่กรุงเทพเพิ่ง
ทำงานอยู่นู่นบ่
อยู่ไอ้พัทไอ้ อยุธยา
อืม
พอดีลางานบ่อย
อ๋อก็เลยได้มาอยู่บ้าน
ลางานบ่อยลูกไม่สบายก็เลยได้มาอยู่บ้าน
เออ เออ อ่ะไม่เป็นไรครับบ้านเรามันยังไงก็มันก็อยู่ได้ครับ
ครับ
ขอให้แต่เราเป็นคนขยันครับ มันมีงานไม่อดอยู่แล้ว
อยู่วันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดไปลงอบต กระออมนะ
อำเภอ
อำเภอ อะไรนะสำโรงทาบครับ
เอ้าทำไมได้ไปไกลจัง
เขางานลอยกระทง
อ๋อ
ลงเวทีสิบสองเมตรแล้วก็ ลงเบสสี่ กลางข้างละสี่
อ๋อ
งานลอยกระทง
หาเจอไหมเนี่ย
แป๊บนึงครับ
หา YouTube เจ้าของไม่เจอครับผม ฝากช่อง YouTube ด้วยแล้วกันครับผมนะครับ นี่ เอส เอส Sound ครับผมช่องนี้นะครับ อ่านี่ลงเกี่ยวกับอะไร
ลง
งานที่ว่าจะไป
งานเครื่องเสียงงาน
งานเครื่องเสียง
ครับงาน
งานเครื่องเสียงพวกงานเวที
ครับ ใช่ครับแล้วก็งานบันทึกการแสดงสดพวกนี้นะ
อ่าโอเคครับผมอ่ะฝากอีกหนึ่งช่องอ่ะลาแล้วครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ